นอนนอนใส่กันไหนเนาะ
โอ๊ย บ่อาบน้ำหรอกนอนเลย
จ้ามแล้วมาดิจ้ามจ้ามจ้ามเขา
มันเป็นโควิดแกแล้วนี่แกแล้วนี่
เนี่ย
เปิดร่างไว้เลย
เปิดให้ยังล่ะ อันนี้ก็เบิดหรอบ่
เปิดตัว เดี๋ยวเปิดเบียร์ทำไม
กินก่อนจางมันเบิด
อันนี้ทำเมนูอะไรครับ
ยินมันจางมันจะคือจะกินไม่กุ้ง
ผัดกบ
ผัดกบขี้เมา
นะกินแม่ปูระบาดนี่
ส่วนประกอบมีอย่างเงี้ยเนาะสาวเท้าโอ้ยสาวสี
มันเป็นโควิดดอก จามนี่เพราะว่าเป็นอันพุ่มเพนะมีกระชายแล้วก็
อย่านั่งคุณด้วย
เออนั่งนั่งค่ะ
กะเพรา
เออ
กะเพรา ใบมะกรูดมะพริก
เออ อันนี้สูตรไม่ได้ใส่นี่
กระเทียม
กระเทียม
ไม่ได้ฟังล่าเหมือนหลานเลย
เออ
โอ้ย
เกลียดเด้
ตอนนี้
อันว่าร้านเนี่ยขอเงินซื้อขนมเลย
จานใหม่ก่อนอยู่
เอาไฟมาใส่นี่นะ
เปิดขาตัว
ใช่เลย
เป็นโยนความปีละบัดนี้
ล่าสุด โทษที่โทษทีเลย
เมื่อนั่นเด็ดขานะ
แพ้รับเงิน
เอาให้เลยเอาย้อนให้เลย เดี๋ยวเฟิร์มไปเลย
เอามัน
เดี๋ยวเบอร์27ไปเลย
อันนี้ต้องได้ตำบ่นี่
ฮะ
ได้ตำอยู่บ่
ไม่ก็ซอยซอยซอยแบบบางๆไง
โอ้ยต้องตำน้ำโอ้ไม่ต้องตำดอกมันจะเป็นน้ำยากะทิ
ก็ผัด น่ะ
อ้าวนะ
บางคนเขามีสมองเขาคือแดกเห็นมันน่ะ
อุ้ย อะไรวะ
สมก็บ่กินเบิดบ่แม่น
อยู่หน้าอยู่หน้า
อันดับแรกก็คือ
สิขี้แตกกลางทัน
หาเบิ่งโหลดเด้อ
โอ้ยเย็นแห้งได้อยู่น่ะ
ใครจะกินตีนไหมคะตีนสุกไหมคะ คนละจานหน่อยนะ
ทำ
ครับ
หาอาจารย์นี่ไง
ใช่หนึ่ง ตาตีนน่ะ
หาไม่หลัง
เอากระมังก็ได้นี่เอา
ไปซีแหนตีน
มามามาพี่ไอ้กิน
นี่ไงนี่
ตีนดอก
ไปเดมากิน
เออทุกละ
บ่เอาบ่มาดอกตีน
ทุกจะมีกระไมละ
เงียนท้า เออแฮนทานละ แต่ตีนพื้นทำประมาณนั้นตีนไก่มาอยู่
ตีนไก่พอได้อยู่ ตีนผู้อื่นบอกปันใดกันแล้ววะ
โอ้ยเอามาฝากอีกก่อน
กูก็มาแก
อันนี้ เครื่องอันนี้ได้แห้ง
ดู
โอ้ย
ก็สิได้ตัวตำบักพริกกับกระเทียมซื่อๆก็บ่ได้อีหยังวะ
ตัวฝากเด้อออก
กูก็ตำเป็นคือกันตัว ตำบักพริกกับกระเทียมก็บ่ได้เฮียอีหยังคือหยัง
บอกไปเรื่อยๆเด้อมันออกสื่อน่ะ
แกยามีแห้ง
เผ็ดกบ
โอ้เค้กมาเอง
เดือนประเดก
รีวิวกินเดี๋ยววันนี้
เป็นไง คันได้กินแบบปกติอยู่คันบ่ได้กินก็บ่ปกติ ต้องพบแพทย์แล้วก็บ่ได้กิน
น่า ว่าแล้ว
มึงคือบ่จ้า
ศูนย์เนี่ยเห็นอย่างไรเนี่ยเปิดพัดลมไหม
โอ้ยว่าเถอะ
อุ้ยเออกุ้งก็ห่อเนี่ยเค้กก็ห่อ
กระปุกมันก็ฮ้อนตัว
หามเอาอันผงชูรสมาใส่นะครับ
เนี่ยเดียวนี่
ใช่ละ
เมื่อทออะไรนะ
ใส่เบิร์ดฮอน
เรือมาให้อีห่อ
พอดีเลย
บ่ใส่รสดีนะบ่เปิด
หนึ่งใหญ่หนึ่ง
นั่นละ
ใส่
บ่แมน
อันดับแรกนะครับเราก็จะใส่ผงนัว
ไม่เปิด ฉันบ่ใส่รสดีมันบ่
บ่คืออะไร
พอเอารสดีมา
อีเพิ่มไปเบิดทอ
โอ้ย
ตาย
เชฟมืออ่อน
แล้วก็
เชฟมืออ่อน
ทางเรานะครับไม่มีการล้างนะครับถ้าไม่เกิน3
มือใหม่อ่อน
วิ เก็บขึ้นด้วย
โอ้ยพอแล้วมันจะเบิดทอน่ะ โอ้ย
อีกกบจากตัวอีกสามหนึ่ง
สอง ตัวใหญ่
อืม
กบอันกบนิวซีแลนด์
กบพัง
เอาอันซอนหอยแม่ที่ละหำ
เอา
ซอนหอยแล้วก็น้ำตาล
ซีอิ๊วขาวอยู่บ่ ซีอิ๊วขาวบ่ โอ้เสียบแห้งเสียบแห้ง
ก็ขอไอตาลีโอ
น้ำตาลมา
เอาขาวไป
ได้น้ำตาลมาดิ
น้ำตาลในกระปุกครับ
เด้อกับปุ๊บ พี่โบ
เอา
เนี่ย เอามาใส่
นี่เด้อจะได้ผูกแขนไว้ไว้
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวงานใกล้ๆอยู่วะ
จะได้เคยไว้ไว้นะ
เอาเมื่อวานจะแบบผูกแขน
งานใกล้ๆวะเด้อ
อ้าว ไอ้นั่งตะเพียบไว้เนาะ
อ๋อ
สอบพับเพียบ
ซีอิ๊วขาวหำซีอิ๊วขาวเลย
เอาไว้นะ
ใกล้ๆน้ำตาลเออ
จะแม่นยามจะพายกับบ่เตรียมพร้อม
เออ
เรียกกระเทียมก่อน
นี่ดี
เชฟแดนประเดก
บ่ใส่น้ำเปล่ามันบ่
บัว ฝีมือเขา
มาหมาเขาก็จะถอดแจกอีกแล้วเนาะมึง
ยาโถ
นี่ก็จะได้ขี่รถมาซองอีกแล้วเนาะ
บทสอดเด้อ
โอ้ยปลามันขึ้นมาน่าจะเสาแท้มึงเดี๋ยวมันข้าวโพด มันมาสู่ข้าวโพด
ไปเดนรถไปเดนเดอร์รถสุขโหดเนี่ย
ที่กินกูมาจะได้เฮือนหมูกูใส่ชุดนักเรียนมาจากมือเสานะโอ้มันคือไม่เรียนแต่เสาแท้มันวะเร็ว
ไปแล้วบุ่มมันเอาขึ้นเอาออก
มันคือบ่มีขืนวะ
เอ้
เอาออก
โอ้
ย
ย
โอ้
โอ้โห
เป่าเป่าเป่า
โอ
โอ้
เป่า
โซ่ไฟเหรอหนึ่ง
โอ้ย
เอาออกเอาออกเอาออก
หันไฟแห้งกับแห้งหัวเนาะโอ้ทานเป็นกายอีก
เดี๋ยวมียังปีเนาะ
โอ้พัดแล้วบ่ใส่น้ำมันคือแสบบ่
โอ้ยนี่นะพันแห้ง
พัดแห้งๆไผพาเพิ่นพัด
สดจะสอดอ่อน
พระยายสูม สูตรมีเขาปีอยู่ เฮ็ดขายอยู่บ่
เอาเลยอายหรือว่าท่านนอนอยู่
บ่กล้าขาย
ไอ้ตัว
ย่านคนนั้นที่ถาม
เอาเลยอายหรือว่าท่านนอนอยู่
เออ
ลูกก็น่าจะพาลูกมากินกันเลยด้วย
แม่นทักไปเลย
โอ้ย
สิก่อน
เรื่องไหน
เออพอดีอยู่
ไม่ได้ใส่เข้าปากอยู่
ไม่ได้ใส่เขามา
พอดีมึง
แสบอยู่ไปสิ
เฮ็ดได้สิแท้บ่บ่แซ่บเลยนี่ รสชาติบ่ได้บ่ขาดชูรส
แม่น
ขานี้เลย
น้ำตาล
พอดีเลย
ลงยูทูบเป็นบอลน่ะโตด
อืมไม่มีรส
เขาเห็นสอบคนอยู่
อ้าว ที่ตู้ไทยใส่เบอร์เดอร์
ไม่อยาก
เป็นหยัง
ออกหอดออกหุ่น
เรียกว่า
พอดีเลย
เอาอีแล้วก็ได้เราเลยนะ
ตอนนี้กำลังผัดเชฟ
นี่พอดีเลย
นะครับโอ้เชฟลงวันเลยโอ้โห แล้วก็ผัดนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันโมเมนต์กะเพราแต่มันอีตู้ไทย
ไอ้ตู้ไทยบ่ดิ
เออ
เออ
เอาบ่ให้กะเพราดิ
เอาไปยัง
ถึงตัวไปเต็ม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาคือเลย วันนี้จี้เขาจี้เฮโซเลย
ยังว่าเอาเขิน มันชุกแม่มันก็ได้เลยอีตู้ไทย
ถามว่าจานมา